ชาดกว่าด้วยคนมีปัญญาบริโภค อรรถกถา พาโลวาทชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณกูตาคารศาลาป่ามหาวันกรุงเวสาลี วันหนึ่งมีสีหเสนาบดีผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาคนหนึ่งมานิมนต์พระพุทธเจ้าเข้าไปรับภัตตาหารที่เรือนของตน เช้าวันรุ่งขึ้น พระศาสดาจึงเสด็จไปที่เรือนของสีหเสนาบดี พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์แวดล้อมหมู่ใหญ่ เมื่อไปถึงก็ได้ไปประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้แล้วอย่างดี พระภิกษุสงฆ์ที่ตามเสด็จก็นั่งลดหลั่นกันไปตามลำดับอาวุโส สีหเสนาบดีคนนี้โปรดปรานอาหารที่ปรุงด้วยเนื้อทุกชนิด เขาจึงถวายภัตตาหารที่ปรุงด้วยเนื้อชั้นดีแด่พระศาสดาและเหล่าพระภิกษุ ซึ่งพระศาสดาเมื่อเสร็จภัตกิจก็กระทำอนุโมทนาแล้วเสด็จกลับ ข่าวว่าพระศาสดาไปรับภัตตาหารที่เรือนของสีหเสนาบดี มีคนนำไปพูดกันปากต่อปาก เมื่อพวกนิครนหรือนักบวชนอกศาสนาได้ยินเข้าก็เกิดอิจฉา เพราะพวกตนไม่เคยได้รับนิมนต์ไปเลย ทั้งๆที่อยู่ในเมืองเวสาลีมาตลอด ในขณะที่พระพุทธเจ้าเพียงจาริกมาเพื่อเผยแผ่ศาสนาเท่านั้น พวกนิครนจึงนำไปพูดใส่ไคล้กับพวกชาวบ้านว่า พระสมณโคดมเสวยเนื้อที่เขาอุทิศถวาย ทั้งที่รู้อยู่ว่าเขาฆ่าเพื่อตน แล้วทำมาสั่งสอนคนอื่น ช่างไม่น่าเลื่อมใสเอาซะเลย เมื่อเหล่าพระภิกษุพุทธสาวกได้ยินเข้า จึงนำมาสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย นิครนนาตบุตรกับสาวก เที่ยวไปพูดใส่ใครว่า พระสมณโคดมเสวยเนื้อที่เขาอุทิศถวาย ทั้งที่รู้อยู่ พระสมณโคดมไม่ควรทำอย่างนั้น แล้วความจริงเป็นอย่างไรหนอ พระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิครนนาตบุตรนินทาเราว่าบริโภคเนื้อที่เขาอุทิศถวาย แต่ในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ แม้ในกาลก่อนก็ได้ติเตียนเราแล้วเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีพราหมณ์ที่เกิดในตระกูลเศรษฐีคนหนึ่ง เห็นภัยในกามทั้งหลาย ได้สละทรัพย์สมบัติทั้งหมดบริจาคทาน แล้วเดินทางสู่ป่าหิมพานต์ บวชตนเป็นฤาษี สร้างบรรณศาลาอยู่ในภูมิประเทศอันน่ารื่นรมย์ บำเพ็ญเพียร อาศัยพืชผักและผลไม้ในป่าเลี้ยงชีพ เวลาผ่านไปนับ10 ปี พระดาบสได้เดินทางออกจากป่าหิมพานต์มาสู่ดินแดนของมนุษย์อีกครั้ง เนื่องจากจำเป็นต้องเสพอาหารที่มีรสเค็มบ้าง รสเปรี้ยวบ้างเพื่อสุขภาพ พระดาบสเดินทางไปถึงเมืองพาราณสี ได้ไปพักอยู่ที่โคนต้นไม้นอกพระนคร พอรุ่งเช้าก็ได้เดินเข้าไปบิณฑบาตในพระนคร พระดาบสเดินไปเรื่อยๆจนถึงตลาด ที่นั่นมีพ่อค้าจอมเอารัดเอาเปรียบคนคนหนึ่ง เมื่อเห็นพระดาบสนุ่งห่มหนังสัตว์อย่างสมถะก็เกิดความรู้สึกอยากแกล้ง พ่อค้าคนนั้นจึงนิมนต์พระดาบสให้เข้าไปในเรือนของตน ปูลาดอาสนะให้นั่ง แล้วสั่งให้บริวารปรุงอาหารที่ทำด้วยเนื้อปลาและเนื้อสัตว์ต่างๆมาถวายพระดาบส เมื่อพระดาบสฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่อค้าคนนั้นก็นั่งลงข้างๆ แล้วกล่าวขึ้นมาว่า อาหารที่ท่านฉันในเช้าวันนี้ คือเนื้อปลาและเนื้อสัตว์ต่างๆ ที่ข้าพเจ้าได้ฆ่ามาเพื่อท่านโดยเฉพาะ ขออกุศลใดๆอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย ขอจงตกเป็นของท่านเถิด เพราะท่านเป็นคนฉันมัน ถ้าไม่มีท่าน ข้าพเจ้าก็ไม่ต้องฆ่า ไม่ต้องเบียดเบียนพวกมัน พระดาบสได้ฟังดังนั้นก็ไม่ได้แสดงท่าทางวิตกอะไร แต่ได้กล่าวตอบพ่อค้าว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ ถ้าสมณะนั้นเป็นผู้มีปัญญา มีขันติและมีเมตตา ไม่บริโภคเพื่อก่อกิเลสให้พอกพูน แต่บริโภคด้วยสติ บริโภคด้วยความไม่รู้ไม่เห็นว่าเขาฆ่าสัตว์เหล่านั้นมาเพื่อตน ต่อให้ผู้ให้ทานคนนั้นจะฆ่าบุตรและภรรยามาถวาย ผู้ที่บริโภคก็จะไม่แปดเปื้อนด้วยบาปเลย พระดาบสกล่าวจบก็ลุกออกจากเรือนของพ่อค้าทุศีลทันที และเดินทางกลับป่าหิมพานต์โดยไม่ได้อยู่ในดินแดนของมนุษย์ต่อ ทั้งๆที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงได้ไม่กี่วัน พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า แม้ในกาลก่อน นิครนนาตบุตรก็ได้กล่าวติเตียนเรามาแล้วเหมือนกัน พ่อค้าทุศีลในครั้งนั้น ได้มาเป็นนิครนนาตบุตรในครั้งนี้ ส่วนพระดาบสคือเราตถาคต